สวัสดีครับมาพบกับ PenRaf Review ครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่แล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับประกันตัว PS5 ไปนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัคร Account การใช้งานบน PS5 หรือ PlayStation 5 นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการสมัคร Account บนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ให้เราไปที่ www.playstation.com/thts นะครับ เพื่อเปิดเพจหน้าที่เป็นภาษาไทย บริเวณมุมด้านขวาบนนะครับ จะมีตำแหน่งที่บอกว่าลงชื่อเข้าใช้อยู่ให้เลือกตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ จะปรากฏหน้าต่างการ Sign in ในระบบของ PlayStation ขึ้นมา ให้เลือกที่ Create New Account หรือสร้าง Account ใหม่นะครับ จะมีหน้าจอปรากฏขึ้นมาให้เราเลือก Create ระบบก็จะมีหน้าต่างเริ่มให้เรากรอกข้อมูลนะครับ เริ่มจากเลือกประเทศนะครับ เลือก Thailand แล้วก็เลือกภาษาที่ใช้ แต่ทีนี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นกด next เพื่อไปขั้นตอนต่อไป ในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ให้เลือกวันเดือนปีเกิดของเราที่เป็นคศกด next นะครับ เพื่อไปเมนูที่หน้าต่างถัดไป หลังจากนั้นเราจะทำการสร้าง Account นะครับ โดยใช้อีเมล address ของเรา แล้วก็มีการใส่ Password สำหรับใช้ในการใช้งาน ใส่แล้วไปที่เมนูถัดไปครับ กด next หลังจากนั้นระบบจะมีการทดสอบนิดหนึ่งนะครับว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆที่เข้ามาใช้งานระบบไม่ใช่บอทนะครับ ให้กดเลือก Start Puzzle เป็นปริศนาที่มนุษย์จะเป็นคนตอบ อย่างตัวอย่างนี้นะครับเขาจะให้เลือกสัตว์ที่มุ่งหน้าไปในทางทิศเดียวกันกับลูกศร จากนั้นระบบก็จะให้เรากรอกข้อมูลต่อนะครับ เป็นข้อมูลที่อยู่ของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเมืองรวมทั้งรหัสไปรษณีย์นะครับ ให้ใส่และกด next เพื่อไปสู่ขั้นตอนต่อไป ในขั้นตอนถัดมาให้เราใส่ตัว Online ID นะครับ เป็นชื่อที่เราจะใช้ออนไลน์ในระบบตัว PS5 นั่นเอง เลือกแล้วกด next ที่เหลือก็จะเป็น checkbox นะครับ ให้เราเลือกว่าจะมีการส่งข้อมูลไปทางอีเมล และมีการแจ้งเตือนบนคอนโซลหรือเปล่านะครับ ให้เราเลือกแล้วก็กด agree เพื่อดำเนินการต่อ เท่านี้การสร้าง Account สำหรับใช้งานบน PlayStation 5 นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลย ระบบจะให้เราอัปเดตข้อมูลของ Account ของเราเพิ่มเติมนะครับ ให้กด next ไปสู่ขั้นตอนต่อไป ในขั้นตอนนี้จะเป็นเรื่องของการ verify password ที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ เราดูข้อความในอีเมลของเราที่ลงทะเบียน จากนั้นก็ verify นะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ และ Account ของเราก็พร้อมที่จะให้ใช้งานบน PlayStation สิ่งต่อไปที่จะแนะนำนะครับ เป็นเรื่องของการสมัคร PlayStation Plus นะครับ หรือค่าบริการแบบสมัครเป็นรายเดือนหรือรายปีนั่นเอง การสมัครสมาชิกแบบนี้นะครับ เราจะได้สิทธิประโยชน์ในการเข้าไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นมากมายนะครับ ที่อยู่ในคลังของ PlayStation ซึ่งในแต่ละระดับของการเป็นสมาชิกนะครับ ก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่มีความแตกต่างกันตามราคา สำหรับประเทศไทยนะครับ มีให้เลือก 3 ระดับนะครับ เริ่มต้นจาก Essential นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นเป็น Extra และตัวที่มีราคาแพงที่สุดก็คือ Deluxe นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ Essential คุณก็จะมีเกมรายเดือนให้เราโหลดมาเล่นได้นะครับ สามารถออนไลน์กับเพื่อนๆได้ มีส่วนลดการซื้อเกมนะครับ หรือว่า DLC กรณีที่มีการลดราคาพิเศษสำหรับสมาชิก มีเนื้อหาหรือคอนเทนต์พิเศษให้ มีการจัดเก็บข้อมูลเซฟบนคลาวด์นะครับ สามารถเล่น share play ได้ รวมทั้งมี PlayStation Collection นะครับ เป็นคลังเกมที่เราสามารถเลือกเล่นได้ มีเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือเกมนะครับ อันนี้ผมไม่เคยลองเหมือนกัน นี่ก็คือสิทธิพื้นฐานของสมาชิกระดับ Essential นะครับ ถ้าเราขยับเป็น Extra ที่มีการจ่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับเพิ่มเติมมาก็จะเป็นเรื่องของแคตตาล็อกเกมนะครับ รวมทั้งตัวเกม Ubisoft Plus Classic ซึ่งมีเกมน่าสนใจเยอะนะครับ อย่าง Ubisoft ก็มีซีรีส์ที่เป็น Assassin's Creed ในภาคต่างๆ ถ้าจะไปให้สุดนะครับที่ตัว Deluxe ก็จะเพิ่มอีก 2 ไอเทมมาจากตัว Extra ก็คือจะมีตัวแคตตาล็อกเกมคลาสสิกนะครับ ใครที่เป็นแฟน PlayStation ตัวยง มีเกมคลาสสิกในอดีต ก็จะมีให้เลือกดาวน์โหลดมาเล่นกันด้วยนะครับ ซึ่งก็มีเกมน่าสนใจอยู่เหมือนกัน และก็จะมีเรื่องของการทดลองเกมหรือ Trial นะครับสำหรับเกมดังๆเกมใหม่ที่จะมีการออกมาให้บริการ คุณสามารถทดลองดาวน์โหลดมาเล่นได้ก่อนใครสำหรับค่าใช้จ่ายในการเป็นสมาชิกนะครับ ผมดูที่ 12 เดือนหรือ 1 ปีเป็นหลักแล้วกันนะครับ ถ้าคุณสมัคร Essential 1 ปี คุณจะใช้เงินในการสมัคร 1 ปีอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ ถ้าอย่างกรณีที่คุณได้ส่วนลดอย่างส่วนลด Black Friday นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 892 บาทเท่านั้น ถ้าขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เป็นสมาชิกแบบ Extra ก็จะอยู่ที่ ปีละ 2,000 บาทนะครับ ถ้าคุณได้ส่วนลด อย่างตัวนี้ก็จะมีส่วนลดแล้วลดเหลือประมาณ 1,300 บาทต่อปีนะครับ ก็ถ้าได้ส่วนลดก็น่าสนใจทีเดียว ถ้าจะไปให้สุดนะครับที่ Deluxe ตัว Deluxe เนี่ย ค่าสมาชิก 1 ปี ราคาเต็มจะอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับ ถ้าได้ส่วนลด Black Friday ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,495 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ส่วนลดแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ซึ่งถ้าเราได้ส่วนลดก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมเลือกสมัครนะครับ วิธีการสมัครก็คือเลือกแล้วก็เพิ่มลงไปในตะกร้านี่แหละครับ เมื่อเข้าไปดูในตะกร้าช้อปปิ้งนะครับ เขาก็จะให้ confirm เรื่องของการจ่ายเงิน การเป็นสมาชิก เรายืนยันนะครับ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงิน ในที่นี้ผมเลือกการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับ กรอกข้อมูลบัตรเครดิตของคุณนะครับ ก็จะเป็นเลขที่บัตรแล้วก็ข้อมูลต่างๆ จากนั้นก็ยืนยันการชำระเงินครับ เท่านี้คุณก็เป็นสมาชิก PlayStation Plus เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไปดูที่ Account นะครับ จะมีสัญลักษณ์ PlayStation Plus ที่เป็นเครื่องหมายบวกสีเหลืองปรากฏอยู่ที่ Account ของเราด้วย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ พอเป็นสมาชิก PlayStation Plus แล้วคุณก็สามารถเลือกดาวน์โหลดเกมดีๆ เกมที่น่าสนใจในแคตตาล็อกได้นะครับ รวมทั้งมีเกมรายเดือนให้คุณดาวน์โหลด ซึ่งมีทั้งเกมเล็กเกมใหญ่นะครับ เวียนเข้ามาให้เราเลือกดาวน์โหลดในแต่ละเดือน ก็เลือกดาวน์โหลดกันตามความชอบของเราได้เลยครับ คุณสามารถทำธุรกรรมต่างๆบนเว็บไซต์ หรือว่าทำธุรกรรมบนคอนโซล บนหน้าจอของ PlayStation ก็ได้นะครับ จะได้ค่าเท่ากัน เมื่อเรามี Account แล้ว เรามีการสมัครเป็นสมาชิกแล้ว เราก็เพลิดเพลินกับการเล่นเกมบน PlayStation 5 ได้เลยนะครับทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับมือใหม่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม PlayStation นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ